สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับนายแพทย์กิตติพันธุ์ ฉลอม ผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ด้านระบาดวิทยาครับ วันนี้ขออนุญาตนำเรียนสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดเชียงใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อาจจะมีประเด็นที่จะประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในส่วนของที่มติจากที่ประชุมจากไม่ว่าจะเป็นจากสบคหรือว่าจะเป็นจากคณะทำงานของจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มีการประชุมกันในบ่ายวันนี้นะครับ เริ่มต้นจากสถานการณ์ประจำวันที่ ยี่สิบ วันนี้นะครับ วันนี้จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายนะครับ วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายนี้เป็นผู้ติดเชื้อที่มีประวัติเดินทางมาจากนอกพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่จะมีการตรวจพบนะครับจำนวน เก้า คนนะครับ แล้วก็อีก หนึ่งร้อยแปด คนเป็นผู้ติดเชื้อที่มีประวัติอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในจังหวัดเชียงใหม่สำหรับผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายครับ ในจำนวนนี้มีผู้ติดเชื้อที่กำลังรักษาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม รายนะครับ มีจำนวนลดลงเล็กน้อยนะครับโดยส่วนใหญ่ยังคงเป็นผู้ติดเชื้อที่มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการก็คือในกลุ่มสีเขียวนะครับ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ในกลุ่มที่มีอาการปานกลางสีเหลืองอยู่ที่ สามร้อยสิบ ราย และในกลุ่มที่มีอาการหนักนะครับ หรือสีแดงอยู่ที่ ยี่สิบหก ราย ตัวเลขนี้ก็จะ ทรงๆมาตั้งแต่ช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ยังเฝ้าติดตามยังไม่ได้มีการขยับสัดส่วนของผู้ป่วยที่ติดเชื้อหนักเพิ่มขึ้นนะครับกลุ่มที่ยังพบต่อเนื่องก็หลักๆก็จะ เป็นกลุ่มสีเขียวนะครับ ในจำนวนนี้ก็มีรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลรัฐ สองร้อยหกสิบสี่ ราย เอกชน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะครับ แต่ที่จะเยอะหน่อยนะครับ ก็คือกลุ่มที่อาการไม่หนักเราอย่างที่ผมเน้นย้ำเสมอนะครับ เราใช้วิธีการแยกกักตัวเองอยู่ที่บ้านหรือการทำ Home Isolation นะครับยอดสะสมตอนนี้อยู่ที่ สามร้อย ขออภัยครับ สามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราย และในส่วนผู้ที่ไม่สะดวกในการทำ Home Isolation หรือแยกกักที่บ้านก็เข้าไปพักอยู่ใน Community Isolation หรือ ซี ไอ อีกจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก รายครับ วันนี้ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายนะครับ ที่ได้รับการตรวจด้วย ATK เพิ่มเติมวันนี้ สามร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับ ลดลงจากเมื่อวานนะครับ ทำให้ผู้ติดเชื้อ เข้าข่ายนะครับ สะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบหก รายครับ ในส่วนของผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับหลักๆก็จะอยู่ในอำเภอเมืองนะครับจำนวนห้าสิบเก้ารายนะครับแล้วก็จะมีในแม่ริมยี่สิบรายสันทรายสิบสี่รายนอกเหนือจากนั้นก็ต่ำกว่าสิบรายนะครับก็กระจายอยู่ตามอำเภอต่างๆผู้ติดเชื้อยืนยันที่ได้รับการสอบสวนโรคและเชื่อมโยงคลัสเตอร์ต่างๆนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ไม่ได้มีคลัสเตอร์ใหญ่ๆนะครับหลักๆก็จะเป็นการระบาดที่ต่อเนื่องจากคลัสเตอร์เดิมที่เราเจอและก็เป็นการระบาดที่ติดเชื้อจากคนในครอบครัวจากผู้ที่ไปสัมผัสในชุมชนเป็นหลักนะครับในจำนวนหนึ่งร้อยแปดรายที่มีการติดเชื้อในจังหวัดก็เป็นผู้ที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้าห้าสิบเอ็ดรายนะครับแล้วก็มีผู้สัมผัสในครอบครัวจะมีคลัสเตอร์ที่ มีการพบต่อเนื่องแล้วก็มีการสอบสวนโรคเพิ่มเติมนะครับก็จะมีที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่เชียงใหม่นะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายรวมผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมสิบสามรายก็เป็นที่มาให้คณะกรรมการ ได้มีการพิจารณาแล้วก็ขยายระยะเวลาในการ ปิดให้บริการของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่เชียงใหม่เป็นระยะเวลาสิบวันนะครับก็จะมีหนังสือสั่งการออกมาต่อไปนะครับต่อมาก็จะมีที่ร้าน บ้านแอนด์บียอนนะครับที่ยังมีพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะครับแล้วก็จะมีตลาดสิริวัฒนาและตลาดเมืองใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งตลาดสิริวัฒนาสองรายแล้วก็ตลาดเมืองใหม่อีกหนึ่งรายนะครับอันนี้ก็จะเป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัดที่เป็นผู้ติดเชื้อยืนยันในจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับผู้ติดเชื้อที่มีประวัติเดินทางมาจากนอกพื้นที่จำนวนเก้ารายหลักๆก็จะเป็นต่างประเทศนะครับที่เดินทางเข้ามาภายใต้โครงการ Test and Go จำนวนห้ารายอีกสี่รายก็จะกระจายมาจากกรุงเทพมหานครจากชลบุรีภูเก็ตและกระบี่จังหวัดละหนึ่งรายครับ ก็คลัสเตอร์เริ่ม จำนวนลดลงนะครับและไม่ใช่คลัสเตอร์ใหญ่ก็สอดคล้องกับตัวยอดที่กำลังมีแนวโน้มที่จะลดลงแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องวัคซีนก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องวันนี้ได้ฉีดวัคซีนเพิ่มจากของเดิมนะครับสะสมตอนนี้เราฉีดวัคซีนให้ ประชากรคนเชียงใหม่ของเราเนี่ยไปแล้วกว่า หนึ่งล้านห้าแสน หกหมื่นแปดพัน โดสนะครับซึ่งในจำนวนนี้ก็เกินร้อยละเก้าสิบของประชากรจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าข้อมูลเข็มสองเนี่ยก็เริ่มแตะแตะเข็มหนึ่งนะครับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งก็จะได้รับการนัดหมายตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว สองเข็มเป็นหลักละนะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต่อไปอย่างที่เราได้มี การประชาสัมพันธ์ไปนะครับในการเรื่องกระตุ้นการฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะครับตรงนี้ก็ยังคงต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องก็ท่านสามารถจะ walk in เข้ารับการฉีดได้ตอนนี้เราฉีดไปแล้ว สามแสนสี่หมื่นห้าพัน กับอีกยี่สิบแปดโดสนะครับก็ยังคงมีผู้ที่ยังรอที่จะกระตุ้น ภูมิคุ้มกันด้วยการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเข็มที่สามอยู่ก็สามารถจะ walk in เข้าไปตามจุดฉีดต่างๆหรือตามสถานพยาบาลใกล้บ้านได้นะครับ วันนี้มีประเด็นเพิ่มเติมที่มีการประกาศมาจากสบคนะครับในเรื่องของการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ทั่วราชอาณาจักรซึ่งจะมีการบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นข้อสรุปจากการประชุมที่ทางสบคก็ได้นำเรียนแล้วก็ได้ส่งต่อมาสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับก็ยังคงเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับหรือที่เราใช้ระดับสีก็คือสีส้มนะครับก็มาตรการต่างๆก็ยังคงไว้เช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการจำกัดการรวมกลุ่มกิจกรรมไม่เกินห้าร้อยคนนะครับการ รับประทานอาหารการเปิดต่างๆการผ่อนคลายก็ใช้มาตรการเหมือนเดิมซึ่งตรงนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้มีการประกาศออกมาเป็นคำสั่งเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับก็จะมีในส่วนที่เป็นพื้นที่สีฟ้านะครับในพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวจำนวนห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ที่ ก็ยังคงไว้แล้วก็มีมาตรการในการปรับเล็กน้อยก็คือเรื่องของการจำกัดเวลาในการบริโภคเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับขยับเวลาจากเดิม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็น ยี่สิบสามนาฬิกาซึ่งตรงนี้ก็จะได้มีคำสั่งออกไปอีกครั้งนะครับซึ่งร่างฉบับนี้เนี่ยก็ในของระดับประเทศก็จะมีการเริ่มใช้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับในสัปดาห์หน้าที่ยังคงปิดเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เน้นย้ำสำหรับสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะยังคงให้ปิดนะครับเว้นแต่ สถานประกอบการดังกล่าวจะปรับมาให้บริการในรูปแบบของร้านอาหารและต้องได้รับการอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก่อนเท่านั้นถึงจะเปิดให้บริการได้นะครับแต่ว่าก็จะไม่สามารถให้บริการในรูปแบบเดิมได้ก็จะเพียงแค่นั่งรับประทานอาหารเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามต้องมีการ ยื่นเรื่องมีการประเมินแล้วก็ขอได้รับการอนุมัติก่อนนะครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์จังหวัดเชียงใหม่เราก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับยังพบการกระจายของเคสถึงแม้จะไม่ได้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆแต่ก็พบการระบาดต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวในชุมชนหรือในเพื่อนร่วมงานนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังคงต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับในการใช้มาตรการป้องกันที่เราใช้ Universal Prevention นะครับป้องกันแบบครอบจักรวาลไม่ว่าจะเป็นการปิดหน้ากากการ เว้นระยะห่างนะครับ สำคัญคือท่าน จะต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงในสถานที่ต่างๆแล้วก็เลี่ยงไปในสถานที่เสี่ยงนะครับเช่นสถานที่ที่แออัดสถานที่ที่ อาจจะต้องเปิดหน้ากากหรือว่าต้อง มีการเข้าไปใกล้อันนี้ท่านจะอาจจะต้องพิจารณาแล้วก็พิจารณาหลีกเลี่ยงหากไม่จำเป็นนะครับก็คงไว้เหมือนเดิมนะครับ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ นะครับไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างการใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือวัดอุณหภูมิตรวจหาเชื้อแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะหมอชนะนะครับ ถ้าหากว่าท่านมีอาการผิดปกติหรือท่านมีความเสี่ยงนะครับก็ กรณีท่านมีความเสี่ยงก็จะต้องดำเนินการกักตัวก็สามารถที่จะประเมินอาการแล้วก็กักตัวตามแนวทางที่ผมได้นำเรียนไปครั้งที่แล้วหากท่านใดมีอาการผิดปกตินะครับก็สามารถเข้ารับการตรวจได้หรือหากท่านตรวจด้วยชุดตรวจ ATK เบื้องต้นแล้วมีผิดปกตินะครับก็ขอเน้นย้ำประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งในเรื่องของศูนย์ประสานงาน ATK นะครับสำหรับผู้ที่ตรวจ ATK เบื้องต้นแล้วพบผลเป็นบวกนะครับก็ขอให้ท่านติดต่อประสานงานโดยเน้นในอำเภอที่ท่านพักอาศัยอยู่เป็นหลักนะครับจะทำให้ได้รับการติดต่อได้รับการประสานงานแล้วก็การจัดไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ยาเรื่องการดูแลทางการแพทย์ได้รวดเร็วที่สุดนะครับก็ขอให้ท่านประสานในอำเภอซึ่งก็เพิ่มเติมอำเภอเมืองก็มีหมายเลขโทรศัพท์ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับคือหมายเลขศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง นี่ก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองที่มีผู้ติดเชื้ออยู่นะครับแล้วก็อาจจะมากกว่าพื้นที่รอบนอกนะครับก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าติดขัดตรงไหนก็สามารถประสานไปยังศูนย์ประสานงาน ATK เชียงใหม่ได้เช่นเดิมนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด สอง สี่ สาม หนึ่ง ห้า ถึง เก้า ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ หากมีปัญหามีติดขัดก็สามารถประสานได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ให้ไว้นะครับ และเป็นมาตรการต่างๆที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดรวมถึงทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่จะได้นำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ครับขอบคุณครับ